กับสบายดีเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ เฮา แบบมาเสียหญ้ามันเนาะบ่ได้ เฮ็ดอิหยังดอกมื้อนี้ฮะเพราะว่าบ่ได้ไปหาอยู่หากิน หาอยู่หากินหลายมื้อแล้วเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ เสียหญ้ามันเนาะเพราะว่าหลายมื้อแล้วบ่ได้เสีย หญ้าหลายหลายพี่น้องเอ้ย เอามาเสียหญ้ามันเนาะมื้อนี้ มันก็เฮาก็สิไป เสียหญ้ามันกันเนาะมื้อนี้ เฮาก็สิให้เบิ่งหญ้าว่าบักหลายๆหนึงหญ้ามา หญ้าเฮานี่ก็ พู้น เสียตั้งแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย หากะเอาโทรศัพท์มาถ่ายเนาะแบตหมดเล่นเมื่อคืนนี้ แล้วก็เฮาก็ เสียก็ได้หลายเติบแล้ว แต่เช้าพู้น กินข้าวเช้าแล้วเฮาก็มาเสียเนาะ ก็เสียได้หลายเติบแล้ว แต่เช้าพู้นเฮาเสียอ่าบักหลายหลายเสียผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ไผใจดีก็มาเสียซอยเด้อ บักหลายหลายหญ้า มันนี่มันเฮาเนาะ มาเด้อมาเด้อ เสียมาหญ้าซอยเด้อพี่น้อง หญ้าหลายๆนี่ เป็นไปบ่เป็นเนาะแบบ หลายอีหลี หญ้าหกหกพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ปลูกบ่ได้มาเสียเลยนี่แต่ปลูกยังบ่ได้เสียจักเทื่อ ก็เลยหกเนาะเพราะว่าปลูกแล้วก็ เฮาก็ ไป ดำนาเนาะ เพื่อดำนาแล้วกลับมาหญ้าเต็มเลย หญ้าบักหลายๆ ถางผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวเนาะ หญ้าหลายหลาย เป็นหญ้า ใครใจดีก็มาเชียร์ซอยเด้อ หญ้ามัน หญ้าบักหลายหลายนึง พี่น้องเอ้ย มาซอยให้แหน่ โอ้ จักมือและยังสิแล้วเสียอยู่ผู้เดียวจังซี่ เฮากะสิบ่ ใส่เสียมใส่หยังเนาะเฮาใส่ผ้าแล้วก็ลกเอาผ้าทางทิ่มลงเลย ก็ลกเอาพร้อม เพราะว่ามันหกอะไรนะเฮาก็ ต้องใส่ผ้าทางเนาะเพราะว่ามันหกหลาย หกนะพี่น้องเอ้ย หญ้าก็หญ้าแบบ หลายเกิน โอ้มีแต่หญ้านี่ แบบนี้บ่ มันก็สิเป็นตาได้บ่พี่น้องเอ้ย หญ้าหลายกระดอกมันก็ได้ เอา เบิ่งนี่หญ้าเฮา <laughs> หลายหลายนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้า โอ้ ปาดโตหญ้า นี่พี่น้อง ตัวนี้แตกพี่น้องนี่ เห็นบ่กำลังแตกขึ้นมานี่เนาะ มันเฮาก็คิดประมาณ สองเดือนมั้ง น่าจะได้มั้งสองเดือน มันนี่ แตกแล้วนี่ แต่บ่ฮู้ว่าหัวใหญ่ส่ำใดเนาะเดี๋ยวแบบ ท้ายๆคลิปเฮาสิไปควัดให้เบิ่งเนาะว่า หัวมันใหญ่แล้วบ่หรือว่า ส่ำใดแล้วหัวมันบางคนก็อยากรู้ว่าเออ มันประมาณนี้ หัวสิส่ำใดเนาะ แต่ก็มันก็คือสิ บ่ใหญ่ปานใดดอกเนาะ มันเฮาเพราะว่ามันเป็นแบบว่า มันธรรมชาติหั้นนะพี่น้องบ่ได้ ใส่หยังดอก ก็มีแต่ อ่า เอารถไถเนาะไถ ร่องขึ้นแล้วก็แล้วมันก็บ่ได้เป็น ร่องเป็นร่องแบบนี้ดอกไถก็ร่องบ่ได้สูงเนาะแล้วเฮา ใช้เสียมจก ขุด ขุดขึ้นเป็นคูเป็นร่อง เฮ็ดผู้เดียวอีกได้พี่น้อง เป็นคูเป็นนี่ล่ะเฮ็ด ขึ้นมาเฮ็ดผู้เดียวนี่แล้วก็ปลูกไปนำเนาะบางเทื่อก็ตอนเช้าก็ ขุดคู เพราะเฮาเฮ็ดผู้เดียวเนาะ ตอนเที่ยงแบบเฮาขุดคูแล้วเฮาเมื่อยเฮาไปพักผ่อนเนาะกินข้าวแล้วเฮาก็สิตัด ตัดท่อนมันเนาะแล้วก็ ตอนแลงเฮาก็ปลูกบัดนี้เฮาเฮ็ดผู้เดียวเด้ แบบคือตอนเช้าได้เท่าใดก็เอานะแบบได้จักคันจักคันก็เอา ก็ส่ำที่เฮ็ดได้เนาะนี่ มีแต่หญ้านี่ แต่ว่าบ่ได้ใช้ ปุ๋ยใช้อิหยังคือเขาดอกบ่ได้ลงทุนอิหยังมากมายเนาะ ส่วนหลายก็มีแต่ใช้แรงงาน แรงงานตัวเองเนาะหลายกว่า เพราะว่าเราบ่มีทุนคือเขา เราก็เฮ็ดส่ำเรามีละพี่น้องเอ้ย พอได้ ใช้ในครอบครัวเนาะเพราะว่า เราบ่มีทุนคือเขาสิไปใส่ปุ๋ยเอารถใหญ่ๆ เบิก เราบ่มีเนาะเราก็ใช้รถไถน้อยๆก็ได้สำหรับแบบว่า คนที่ งบบ่หลายเนาะแต่ว่าอยากเฮ็ด ก็เฮ็ดได้เนาะ ก็คือว่าเบิ่งต้นมันนี่ก็สมบูรณ์อยู่ได้พี่น้องได้ แตกตัวนี้ก็ สมบูรณ์อยู่ ก็โอเค มันเขาก็ท่วมหัวแล้วตอนนี้เข้ามา เสียตอนแดดๆเนี่ยก็คือบ่แดดเลยก็คือห่มหมดมือเลย ฝนตกสองสามมื้อก็บ่ได้เสียเขาก็ไปหาอยู่หากินเนาะ นี่ก็ มันแดดก็เลยถือโอกาสเข้าสวนมันหน่อยนึง คอยเฮ็ดไปแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันก็ แล้วเฮ็ด ผู้เดียวก็ บ่ยากดอกฮอดมือมันมันของแล้วแหละ นี่ บ่ได้ใช้ฝุ่นใช้ปุ๋ยหยังได้พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติล้วนๆเฮ็ดผู้เดียว แต่ว่า เบิ่งก็ คือสิสมบูรณ์อยู่เนาะพี่น้องหัวมัน หรือว่าแนวใดแหละเดี๋ยวคือว่าแหละถ่ายคลิปเฮาสิควัดให้เบิ่งเนาะว่าหัวมันส่ำใดส่ำใด โอ้ ยังยังบ่ใกล้สิแล้วพี่น้องเอ้ย ยังหลาย ยังหลายอยู่ เฮ็ดผู้เดียวเมื่อยเฮาก็เซาเนาะเฮาเป็นลูกน้องเองนายเอง เฮาเมื่อยยามใดเฮาก็เซาเฮาก็พักผ่อน สิไปซีเรียสหยัง ดีเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นนายเองลูกน้องเองนี่ ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยเนาะ เมื่อยก็แต่เฮ็ดจั่งใดล่ะ เพื่อ ความอยู่รอดของครอบครัวเฮาเนาะเฮาก็ต้องดิ้นรน เฮ็ดหาด้วยตนเอง ก่อนเฮาสิมีเฮาก็ต้องเฮ็ดต้องหาต้องดุต้องหมั่นเนาะก่อนเฮาสิมีก็ บ่มีเฮาแฮ่งเฮ็ดเนาะ บ่แม่นว่าเออบ่มีแล้วเฮาก็บ่เฮ็ดบ่พยายามเนาะถ้าแต่ความหวังถ้าแต่ความประสบผลสำเร็จเนาะมันก็บ่มีแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องลงมือเฮ็ดลงมือทำเนาะ กว่าสิได้อิหยังมาก็มันบ่ได้ง่ายได้พี่น้องเอ้ย เฮาต้องเมื่อยแด่แหละ มีหยังดอกที่สิง่ายนี่เบิ่งนี่ มันก็สมบูรณ์อยู่ได้เนาะพี่น้อง มันธรรมชาติทำนี่แหละเอาซำได้นี่ ที่เฮาสิไปหาถ่ายอันตัวมันแตกให้เบิ่งเนาะแต่เฮา ยังบ่พาควัด นี่เนาะ เฮาเลาะมาก็เฮาเห็นต้นนี้เนาะแต่ แต่ก็แต่บ่ใหญ่เนาะพี่น้องเพราะว่า ฝนตกเรียนกันเนาะติดๆเลยมันก็เลยแบบเฮ็ดให้ดินมันยุบเข้ากันหั้นนะมันก็เลยแบบบ่แตกนี่ แต่ว่าหัวตัวนี้แตกเนาะนี่ แต่ว่ามันนี่เนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าสายพันธุ์หยังดอก เฮาเห็นว่าเออมันแล้วเฮาก็ปลูกปลูกปลูกเฮาแบบ โดยมีความรู้ด้านนี้เนาะ ก็คือเฮาเห็นเขาเฮ็ดแล้วเฮาก็คิดอยากเฮ็ดแล้วก็ เอาสายพันธุ์มา นำพี่น้องเนาะขอเขามาก็บ่ได้ฮู้ว่าเออสายพันธุ์หยังสายพันธุ์หยังเนาะแบบ เฮาก็ปลูกปลูกไปเฮาบ่ได้มีความรู้ด้าน สายพันธุ์มันเนาะ บ่ฮู้ว่าสายพันธุ์หยังแหละนี่เฮาบ่ฮู้เฮา ปลูกอย่างเดียวเฮานี่ แต่ว่าหัวเพิ่นก็ คือสิใหญ่อยู่ละมั้งนี่ มันธรรมชาติ ก็ส่ำธรรมชาติแหล้วเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ลงทุนลงฮอนอิหยัง เฮาอยากได้ส่ำเขาก็บ่ได้ นี่ สำหรับคนที่บ่มีงบเนาะงบน้อยๆก็เฮ็ดได้พี่น้อง บ่ได้ยากนี่บ่ลงทุนอิหยังเฮาบ่มีงบเด้ อันนี้ สำหรับว่าเออคนที่มี ประสบการณ์เนาะแบบเฮาเฮ็ดแบบนี้เออเฮ็ด แบบใช้งบน้อยลงทุนน้อยนี่เฮ็ดจั่งใดมันสิ สิได้หลายแด่ได้แบบเออคุ้มแด่ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะแบบเออ คอมเมนต์ให้ความ รู้กันได้เนาะทักทายกันได้ คอมเมนต์เข้ามาว่าเออแบบนี้แบบนี้เนาะ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แบบว่าผู้มีประสบการณ์เนาะเฮ็ดมาหลายปีความรู้ ก็คอมเมนต์กันเข้ามา นี่ นี่ก็แตกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่คือธรรมชาติเนาะเฮาบ่ได้ลงทุนอิหยัง มากมาย เอาเพียงแต่ซื้อน้ำมันมาใส่รถไถก็ประมาณ เจ็ดแปดลิตรนี่แหละเฮาซื้อมาใส่ ก็ไถ ไถแล้วบัดนี้เราก็เอาเสียมมาขุดเป็นคันเป็นคันจั่งซี้นี่ เอาเสียมมาขุดเป็นคันเป็นคันแล้วเราก็มาปลูกเนาะ หลายมื้อเติบนะกว่าสิแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ฮะเสียหญ้าผู้เดียว เบิ่งนี่โอ้ยนี่ไก่มาควัดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ไก่ควัดนี่ กินหมดนี่ เน่าหมดแล้วนี่ไก่ควัด นี่ คือว่าหั้นแหละถ้าผู้ใดแบบเออมีความรู้เนาะคนที่แบบ เคยผ่านประสบการณ์เรื่องเฮ็ดสวนมันนี่ก็คอมเมนต์บอก เว้ากันได้เนาะโอ้ลมกันได้ว่าเออเฮ็ดแบบนั้นแบบนั้นเฮาก็สิ ไปอ่านแล้วก็สิปรับปรุงเฮ็ดนำเนาะแต่นี่เฮาก็บ่ได้มีความรู้นี่ก็เฮาก็เว้า ว่าชุดเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ <laughs> ว่าชุดเมื่อกี้นี่มาเลยนี่ เจาะเลยนี่ ไก่ก็ได้ โอ้ยเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้ก็เฮา ทางมากะได้หลายเติบเลยเนาะ นี่เฮาก็เมื่อยเลย เฮาก็ เมื่อยเฮาก็อยาก พักผ่อนนะเนาะเช้าเมื่อย มันเมื่อยมันแดดเลยเนาะเฮาก็ นี่แหละ ได้หลายเติบเลยทาง เฮาก็มานั่งบอนเย็นๆเลยเนาะพี่น้อง อากาศเย็นๆในสวนมันเนาะว่าโอ้ลมกันได้เนาะ แชร์ประสบการณ์แบบเออที่เคยเฮ็ด สวนมันมาแบบว่า แนวนี้แนวนั้นเนาะแบบ ให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันหั้นนะว่า ประสบการณ์เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้มันได้นะก็ มาโอ้ลมเว้ากันได้คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ แลกเปลี่ยนความรู้กันหั้นนะ ใครกว่าคิดคนเดียวเนาะ คิดคนเดียวมันบ่เข้าบ่ออกเลยพี่น้องเราต้องแบบเออหลายคนคิดช่วยกันเนาะมันจัง เกิด ความประสบผลสำเร็จเนาะอีหยังก็ ต้องหลายคนคิดใครกว่าผู้เดียวเนาะมันก็ เอาคิดคนเดียวอยู่มันก็บ่เข้าบ่ออกอีหยังก็บ่ได้อีหยังเนาะเออหลายคนคิดหลายความรู้ แลกเปลี่ยนกันก็มีประสบการณ์หลายเนาะ เพราะว่าข้อยก็ เฮ็ดจริงจังก็ปีนี้แหล้วเนาะแบบข้อยเฮ็ดเออตั้งใจเฮ็ดปีกายข้อยก็บ่ได้เฮ็ดแบบว่านี้ดอก ปีกายข้อยก็ไถๆแล้วข้อยก็ปลูกปลูกเลยบ่ได้ร่องบ่ได้หยังเนาะแต่ว่ามันก็ พอได้อยู่ก็ส่ำเราเฮ็ดเนาะพี่น้อง เราลงทุนหลายเราก็ได้เนาะแต่ว่าเราเฮ็ดแบบขี้คร้านก็ได้ขี้คร้านเนาะ ก็ได้ส่ำเราขี้คร้านเราเฮ็ดก็ ก็ บ่มีหยังหลายนี่ก็แค่แบบเออมาโอ้ลมกัน กับพ่อแม่พี่น้องเนาะมีความรู้หยังก็เออโอ้ลมกันหรือว่า อยาก รู้จักเป็นหมู่เป็นพวกกันก็ โอ้ลมกันได้เนาะทักทาย คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้แค่มาเฮ็ดเสียหญ้ามันแล้วก็ มานั่ง โอ้ลมเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าเราก็บ่ได้ไปไสมื้อนี้เนาะ นี่ ส่ำนี้บ่เอาบ่พี่น้องเอ้ยส่ำนี้เราก็เอาแล้วส่ำนี้เราก็ภูมิใจแล้วเรา ยังแน่นอยู่เลยพี่น้องน่าจะมีอยู่อยู่ลุ่มนี่ เพราะว่าแน่นอยู่นี่น่าจะมีทางลุ่มนี่ก็ ก็แน่นอยู่ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พี่น้อง มาฮอดนี่เราก็ บ่มีหยังหลาย ฝาก พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้เราเลยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปคลิปต่อไปเนาะ คลิปจะแบบว่าเพื่อให้การพัฒนาถ่ายคลิปของเรามัน สิดีขึ้นกว่านี้เนาะถ้าแบบว่าเออคำเว้าแบบเออบ่ดีแบบอ้ำๆอายๆได้ก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าเฮาก็หากะเฮียนเฮ็ดเนาะเฮาก็บ่ค่อยเว้าแบบเป็นคือเขาปานใดหั้นนะเว้าก็บ่เกอะๆคาๆหั้นนะก็ขอโทษขออภัยเนาะแบบเฮาเว้าบ่เป็นคือเขาก็สำคัญก็คือขอพี่น้องคนละไลค์คนละแชร์เนาะฝากคอมเมนต์ให้เฮาแล้วก็กดติดตามเฮาแค่นี้เนาะเฮาขอนำกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะเพื่อที่แบบให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหั้นนะฝากกดติดตามให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครับสบายดี